คือบอกเลย แต่ละคน เมื่อรวมตัวกัน ปวดหัวจ้า ไม่รู้จะดูใครก่อนดี ไม่รู้จะแบบ ฟังใครดี คือเต๊ะ ด้วยความเต๊ะเป็นคนหัวไว นางจะเล่นฮา นางจะนางก็จะตายแบบเล่นไปเรื่อยเหมือนกัน จับจูดอะ อยากนึกอยากเล่นอะไรเล่นไปหมดอะ ปายก็ไปกับเขา แล้วเพลงลิขสิทธิ์จ้า เอาเพลงลิขสิทธิ์มาร้องไอ้เพื่อนก็ห้าม ปายตัวดึงดูดลิขสิทธิ์เหมือนที่นุกบอก ชอบร้องแบบไอ้เพลงไหนที่ติดลิขสิทธิ์ปายจะเอามาร้องหมด ไอ้น้องก็ลืม ไอ้น้องก็ไม่รู้ ไอ้น้องก็จะร้อง ไอ้น้องก็ร้องด้วย ไอ้พี่ก็เข้าไปห้าม ไอ้แมวน้ำเราก็เข้าไปห้าม ไอ้น้องก็บอก ไอ้พี่ก็ว่า ไอ้แมวน้ำก็ว่าน้อง แล้วก็ไปว่า พี่เจิด พี่เจิดสวนทันทีเลยจ้า แมวน้ำเงียบกริบ แมวน้ำบอกว่า กูว่ามันเนี่ย พอตอนพี่เจิดเราร้อง แมวน้ำก็ว่า พอ เอ่อ เตะร้อง แมวน้ำก็จับไมค์ไว้ ไอพี่เจิดเราก็ว่า ที่มันร้องมึงทำไมไม่ว่ามัน มันก็ร้อง จะแมวน้ำก็เลยแบบกลายเป็นแบบแมวที่เชื่องอ่ะ ก็ว่ามันอยู่เนี่ยแหละ อืม ก็คือจะบอกว่ากูไม่ได้ว่ามึงก็ได้ กูว่ามัน กูไม่ได้ว่ามึง อะไรอย่างงี้ก็ได้ ไม่ว่ากัน ไม่มีใครว่าหรอก อืม เข้าใจ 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 มันติดลิขสิทธิ์ไง เข้าใจ เข้าใจอยู่ <laughs> คือเต๊ะนี่ก็แบบไปเรื่อยจริงๆนะ แต่พูดถึงเต๊ะมีพรสวรรค์นะทุกคน มีพรสวรรค์อะไรแบบเนี้ย เขาดูเขาร้องเพลงมันก็ไปเรื่อยทำนองมันได้นะ พูดไปเล่นไป ถึงเนื้อเพลงมันจะมั่วก็เหอะ มันไปได้นะ เต๊ะเป็นคนหัวไวมาก เต๊ะเป็นคนฉลาดมาก แต่ แต่ด้วย ด้วยสไตล์เขาจะออกมา มาในแนวแบบ แนวสิบแปดบวกอะ เต๊ะ เต๊ะกับธนดลเนี่ย พอๆกัน อย่าง อย่างว่าแหละ ผู้ชายน่ะ มันก็ พอๆกันหมด อืม เขาทันกันอะ พวกผู้ชายอะ คือ <laughs> นั่นแหละ ไม่รู้จะว่ายังไงดี เมื่อพวกเขาในบ้านสิงห์มาเจอกัน กลุ่มเพื่อนฝูงอะไรมาเจอกันเนี่ย แต่เต๊ะเนี่ยจะน่ารักกับปายเสมอ กับพี่ปายเขาอ่ะ เขาน่ารักเสมอ เต๊ะนี่คือแบบรักปายมาก เสมอต้นเสมอปลาย เต๊ะหยาบได้กับทุกคนยกเว้นกับปาย เต๊ะน่ารักมาก
ผู้ชายผู้ชายคีย์ผู้ชาย
เอาผู้ชาย
ผู้ผู้ชายหญิง
ผมสั้นหรือผมยาว เอาทั้งยาวทั้งสั้น
ไหนพี่ต้องตรงๆดิ
ผมสั้น
ผมสั้น ผิวขาวหรือผิวดำ
กูรู้สุดท้ายแล้วมึงจะบอกว่าร้องไม่ได้ ผมผมสั้น
เหรอ
เออ
เดี๋ยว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  มึงพูดอะไรหน่อยเถอะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันไปจะไปจบลงตรงไหนไง อ่ะเต็มที่เชิญ
โฟเทแล้วมึงก็โยนมาให้พวกกูเล่นแท้
อายไหมครับ
ไออยากที่ทดสอบ ไอคิวของตัวทั้งสองคน
โอ้
ว่ามันที่ได้ขนาดไหน
ว้าว
คนชวนก็เป็นพี่ แล้วมึงไม่คิดจะมาโผล่มาสักเพลงหนึ่งเลย
โผล่อะไรกูคิดกูก็ให้เขาไปแล้ว ของกูก็กำลังคิดอยู่
เอาคุณ คุณเริ่มคุณเริ่ม คุณเริ่ม
เริ่ม
ฝากตัวรับใช้นาย
โอ้ย
เป่าหัวผู้ขวางทางเดินนาย ส่งไปสู่ความตาย ชื่อเสียงของฉันเรื่องลือ เดี๋ยวเดี๋ยว
สุขสมสุข
ใครร้องหารช่วยกันทั้งหมดครับ
เล่นแต่เพลงลิขสิทธิ์นะ
พรุ่งนี้เตรียมรับซองขาวที่หน้าบ้านได้เลยครับผม
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์นะ
เฮ้ย
โอ้สนุกเฉยเลย
กูร้องได้กูร้องได้
จริงเหรอ
ขอ
เพลง
ขอเนื้อเพลงหน่อย
เพลงอะไร
เพลงนี้แหละ
อย่าอย่าลิขสิทธิ์
อ่ะ
ฟังเสียงสุดท้า
โอ้โห
ยลงมา
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุด เพลงอะไรเนี่ย ปูวงศิษย์เหรอ
ฝากตัวรับ
โอ๊ยไปกูขอร้อง
มันก็เพลงเดียวกันทำไมไม่ว่ามัน
กูว่ามันนี่แหละ ลิขสิทธิ์น้องลิขสิทธิ์
อะไรนะ
ลิขสิทธิ์
เอ้ยลืมไปว่ะ ไม่ใช่แต่ก่อนชอบหน้ากากทุเรียนไง
เออเออเออพี่ก็ชอบเหมือนกัน
Some people burn it all
โอ้โห
because something got it all. Forty-nine five thousand forty-nine five thousand some five and twenty because thing police meeting missing Mister Girl.
เออ ร้องร้องเพลงเนี้ยเอาภาษาอื่นมาใส่ได้ไหม ร้องเพลงนี้เอาภาษาอื่นใส่ได้ไหมเอาภาษาอื่นใส่ได้ไหมครับ
อ่ะ
อินเดีย
อ่ะเดี๋ยวเอาอังกฤษก่อนนะ
อ่ะอังกฤษอังกฤษอังกฤษ
Some
เอาคีย์มาถึงเดี๋ยวมัน
อ่ะร้องเพลงเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษ
Some
<laughs>
นักร้องมากความสามารถครับ
เสียงหลบ เสียงเต็มก็ได้
มันสูงโพด
เฮ้ย
ฮะ
ต้องได้ดิเราเป็นศิลปินชั้นนำของเมืองไทยแล้ว
เอาตามมาตามมานี่ตามมาตามมานี่ มึงชี้ขึ้นให้กูหน่อยกูหลงคีย์
อยากกินสมปะดอ
เออ
อ๋ออันนี้เวอร์ชันไทยเหรอ
เดี๋ยวมึงอยากกินอะไรนะ
มันแปลไทย
อยาก
คีสมไปโด
เออ
ปิกาจูสวิงบาริโน ปัสกันโกนิโน
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
ไปได้ไซโย สัมปะชมฟานิติสมาธิสมิงตุนิติ
ขอลูกคอเยอะๆ
มิสติงมิสตับเจอ มิสายสมจอยมองกรันมินตรัน
ภาษาเขมรมาแล้วเขมรเขมร
บอยเตร จะรู้ไม่ไกลหาสโรซับไงเบรมโน บอสได้เมเตรโบสายเมโตรเมเตรงม สเรงมานี่ตริงโมสนาจรุสเนสมโรเมเตรมา
ยังไม่ออกจาก
ยัง
โบสได้เมโต
เขมร
ยัง
ร
ยัง ยัง
โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับน้องตุ่นตะกุลตอง
สลายไปสนุกมันนี่ตรแม่สนาตรสนากันมันมัน
โอ้โห
สโนมิเตรมโรตราไซโบสัตโบเมตรเตรพัสเรเมติงตรเมตริงโมเตรเมตรมาทบเมตรเมนาเกโมเตรมันนา
กูก็เห็นบางทีแหละอาจารย์นักดนตรีคุมบักเตมันก็ยังไรคุมกบเลยนะ มีภาษาอื่นไหมฮะ
นี่ไงญี่ปุ่นเขาได้ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
มึงก็ยอมเขาเนาะ เดี๋ยวตัวเดี๋ยว
ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อิน กับชาย แบดบอย
It's okay. It's okay.
อย่าเฮ
Kyoko, oh my God. It's
โจ
เฮ้ย
okay.
ยามิโนมาโต
ไอ้นี่ก็เคิร์ฟไปกับเขาเลยพี่พี่ต้องห้ามมันดิ
It's okay.
โอ้ย มึงก็ขยันขยอเลยกัน
Oh my God, Kimoto.
เอากูลองไม่ห้ามมึงดิ
Oi, oi, Inoke.
เคียโก Oh my god
อังกฤษกลับมาอังกฤษกลับมาอังกฤษ
โอ้ยโอ้ย ฉันจะบอกเธอว่าในวันข้างหน้า
อ๋อมีมีพูดขั้นเพลงฮะ
ไม่เป็นไรฉันจะให้เธอรู้วันหน้าฉันจะไปตักปลาไหลให้เธอกิน วันนี้ ถึงจะมีแค่ปลาแดกบองแต่เราจะให้เธอได้ลิ้มลองกับคำว่าต้มอึ่งไข่ วันนี้ฉันจะบอกเธอว่า ไม่มีไข่แล้วฉันไปซื้อมาให้เธอกินโอเค thank you
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ไอ้อย่างของมึงวะ
Somebody body go.
อ๋อ โอ้โห อ่ะ เออ มึงก็ไปกับเขาเนาะ อ่ะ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 
วันนี้ไม่มีค่าไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะมีข้อความอีกโอเค
วันหน้ากลับมาไม่มีกูไอ้ควาย
เออ